โอ้ คือพี่น้องคือ โอ้คือละเด้อมันนี่เด้อ โอ้ เขาจักโตนอ ขออนุญาตปลดก่อน หลังแรก หลังแรกแหกหมาน โอ้ กบน้อย กบน้อยตัวหนึ่งหลังแรก โอ้ยหมาน ติดตาม สวัสดีครับพี่น้องครับ ยาม แงบกบ เดี๋ยวสิไปยาม แงบกบแล้วก็ยามเบ็ดเดี๋ยวยามตรง ติดตามครับ หลังที่สองเป็นไดหนอ มีอยู่สี่อัน เงียบกบมีอยู่สี่อัน คือบ่เนาะหลังที่สอง เงียบมิซิลีแท้ หลังนี้บ่ถึก ยังคือเก่าอยู่ โอ้บรรยากาศยามมื้อเช้า ตะเวนกำลังขึ้น เขากำลังเหลือง หลังนี้ก็ เงียบมิดซิลี หลังสุดท้าย ได้ผลได้ผลเดี๋ยวมาแลงแก้ตัวไหม เข้าตัวหนึ่งหลังนี่ นี่ครับกบน้อย นี่ครับ <laughs> หมาน พยายามเงียบเบิ่งกับบรรยากาศยามมื้อเช้ากำลัง ตะเวนกำลังขึ้นครับ เดี๋ยวพยายาม ตรงต่อยามเบ็ดก่อน ใส่เฮียในไว้ ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องบรรยากาศ สวยบ่ครับ บรรยากาศหนาวๆยามมื้อเช้า แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่ง ยามเบ็ดปลาไหลต่อ โอ้หมอกคือลงคักแท้ โอ้เห็นแม่คะนิ่งบ่พี่น้อง <laughs> พู้นนะ หยดน้ำหมอก น้ำค้างหยดน้ำค้าง โอ้ สางนี่คือหกแท้เป็นแต่มีปลาไหลแท้ เดี๋ยวลองเบิ่งมื้อหน้า หอดหมองแล้ว มันขนาดมันนี่เบ็ดปลาไหลคือบ่ <laughs> เปลี่ยนเฮียเหรอ โอ้ มิดซีรีคือเก่าบ่หึ โอ้ คือเก่า นิ่งปะยัง เหลือแต่ท่านได้ซื้อเนี่ยง่วมาให้กินน่ะ ปลาไหลนี่ คนเอาโอ้เสียงปลาสวบ อันนี้ก็นิ่ง โอ้ เงียบมิดซีรี อันนี้ก็นิ่ง ถ้าเกาซ้ำนี่นะเบ็ดปลาไหลปลาไหลมันลงแล้วนะปลาไหลไหม มันสิลงสางลงหัวแล้วนะน้ำมันสิบกไหม อีกหลังหนึ่ง โอ้เหียบมีซีรีปลาไหลบ่ได้ผล โอ้นิ่งเงียบเลย เดี๋ยวมาเปลี่ยนเฮียอีก นี่เป็นไง โอ้ แต่ปลาไหลพันได้ปลาคอ แต่ปลาไหลพันตือปลาคอหน่อย แนวใดนี่ เอาเบิดแล้วพี่น้อง เงียบเมซิลี หลังนี้ก็นิ่ง โอ้ ตะเวนคือขึงน้ำแต่วันนี้ แต้มเดียว <laughs> โอ้เสียงปลาสวบ พยายามตรงต่อ เหลือตรง ผ่า แผ่แล้วผมต้องคุยไปงะคุยไปลาม ฮะ ปลาไหลบ่ถือวะ ได้ไปใส่เงียบไปเห็น ถือสองหลังวะ เดี๋ยวสิแก้มืออีกอยู่แรง เดี๋ยวจะท่านได้ซื้อเนื้องัวมาให้กินยังมาปลาไหลอ่ะ ยามตรงกันพี่ ยามตรงกันสนะ มื้อนี้หมอกไอ้ น้ำค้างลงคักเนาะ จอบเบิ่งก่อน ประตูน้ำมีเปิดกว้างกว่าเก่าด้วยนะ โอ้มื้อนี้คือเงียบแต่ละมื้อนี้น้ำไหลคอย น้ำสิบกแล้วนะครับ เงียบดิซิลี โอ้ยมื้อนี้บ่ถึก มื้อนี้บ่ถึก น้ำมันไหลคอยแล้ว เก็บเอาแตะหอย เดี๋ยวหอยเชอรี่ไป หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ไว้ใส่เฮีย โอ้ยมีหอยปิง โอ้ย ถึงแต่หางบ่หลาย ปล่อยไปดีก่อนหมดแรงค่อยมายาม ครับพี่น้อง ก็ได้ผลแน่ครับ ได้ผลแน่ ยามแงบก็ได้สอง ยามเบ็ดปลาไหลก็ได้ปลาคอน้อยครับ ก็จั่งซี้แหละครับ หาหยังก็ได้ หาได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นครับ แชร์ประสบการณ์กันไปนะครับ มีโอกาสได้มา ให้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับ สำหรับผู้ใดกดติดตามกด Subscribe ช่องขุนดอนChannel ลูกอีสานบ้านนา ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับผมครับ ในความจริงใจครับ ขอให้ผ่านวิกฤตอันใดก็ขอให้ผ่านไปได้ให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับ วิกฤตอันใดก็ขอให้ผ่านไปได้เด้อครับเด้อความลำบาก แนวใดมันดีก็ขอให้มาสู่ผู้สู่คนผู้ติดตามนะครับ ผู้รับชม ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ช่องขุนดอนChannel ลูกอีสานบ้านนาก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ